คฤหัสถ์ก็สมควรที่จะรู้ด้วยนะคะว่าพระภิกษุ เป็นพระภิกษุที่ต้องประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ตามสมควรที่คฤหัสถ์สามารถที่จะ เข้าใจได้ เช่นพระภิกษุไม่รับและไม่ยินดี ในเงินและทอง เพราะฉะนั้นเห็นภิกษุใดรับเงิน เป็นภิกษุในพระธรรมวินัยหรือเปล่า บวชเพื่อรับเงิน หรือว่าบวชเพื่อขัดเกลากิเลส โดยการศึกษาพระธรรมด้วยความเคารพ และประพฤติตามพระวินัยบัญญัติ นั่นจึงเป็นภิกษุในธรรมวินัยซึ่งเป็นเนื้อนาบุญเพราะเหตุว่าเมื่อมีความรู้มีความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วนะคะก็แสดงธรรมะ ตามที่ตนได้ศึกษาแก่คฤหัสถ์ซึ่งไม่ได้สละเพศเป็นภิกษุแต่ศึกษาธรรมะเข้าใจธรรมะได้อบรมเจริญปัญญาได้รู้แจ้งอริยสัจธรรมได้แต่สะสมมาที่จะเป็นคฤหัสถ์ จึงไม่สามารถที่จะกระทำสิ่งที่ยากยิ่งคือการบวชเป็นพระภิกษุในพระธรรมวินัย มีเสรีภาพไหมคะ ต้องบวชตามสมัครใจและต้องประพฤติตามพระธรรมวินัย บวชแล้วจะมีเสรีภาพอย่างคฤหัสถ์ได้ไหม ในเมื่อสมัครใจที่จะขัดเกลากิเลสในเพศบรรพชิตและประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ด้วยความสมัครใจไม่มีใครไป ชักชวนหรือว่าบังคับหรือฝืนใจที่จะต้องเป็นพระภิกษุ เพราะฉะนั้นเมื่อใดที่รู้ว่าไม่สามารถที่จะดำรงเพศภิกษุได้นะคะ สามารถที่จะลาสิกขาทันทีทันทีด้วย ตามพระธรรมวินัย ประกาศบอกให้คนอื่นได้รู้ว่าต่อไปนี้ไม่เป็นภิกษุอีกต่อไป ต้องไปรอฤกษ์หรือเปล่าคะ เห็นไหมคะทุกอย่างมีเหตุมีผลตามความเป็นจริง ถ้าพุทธบริษัทไม่เข้าใจว่าภิกษุคือใคร พุทธบริษัท ส่งเสริมและทำลายให้ภิกษุประพฤติผิดเป็นโทษอย่างยิ่ง